โอ้ thank you
Finally ค่ะ
ในที่สุดก็เจอผีดีใจไหมเนี่ย
เก่งมาก
ดีใจเออ
Put it on and make him wanna marry me. Yeah. Put it on and make him wanna marry.
Miss you, I have to guarantee.
ทุกคนวันนี้หนูได้เป็นนักวิ่งแล้วนะ หมายถึงว่า วิ่งเข้าไปอยู่ในใจทุกคนนะ วันนี้กลับบ้านดีๆ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ ขอบคุณที่มาหากันนะ ถึงบ้านแล้วอย่าลืมรายงานตัวบอกด้วยนะคะ ดิ้ง
กลมๆส้มๆใหญ่ กระทุนที่ลอยตรงนั้นเห็นกันอยู่ ไซโยนาราคุโรโอรุท้องทะเลสีครามริบระยับตา